กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับข้อมูลสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณค่ะ สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเจาะลึกถึงเรื่องที่เกี่ยวกับสภาวะจิตใจและอารมณ์ของผู้ที่อยู่ในกระบวนการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณค่ะ ว่าเมื่อเข้าสู่เส้นทางนี้แล้ว จะมีสภาวะจิตใจและอารมณ์เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง และจะต้องจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นอย่างไร เพื่อให้เดินอยู่บนเส้นทางสายนี้ได้อย่างราบรื่น ไม่สะดุดหรือว่าหกล้มระหว่างทางนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่เราได้เคยพูดไว้ในคลิปที่ผ่านๆมานะคะว่าบนเส้นทางการตื่นรู้นั้น ตลอดเส้นทางเรามักจะได้พบกับอุปสรรคหลายๆอย่าง อาจจะหนักบ้างเบาบ้างแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนมักจะได้เจอเหมือนๆกัน ซึ่งมันก็ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ก็คือ การพบเจอกับสภาวะความอ่อนไหว ความไม่มั่นคงทางอารมณ์นั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่เด่นชัดมากๆ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางสายนี้นะคะ หรือว่าได้ผ่านการเดินทางบนเส้นทางสายนี้มาได้แล้วนะคะ ก็คงจะเข้าใจดีว่ามันเป็นอะไรที่บางครั้งก็เหมือนกับเจอกับพายุทอร์นาโดนะคะ แต่บางครั้งก็เหมือนจิตใจมันสงบนิ่งมากๆ จนน่าใจหายเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ สาเหตุที่ทำให้ผู้ที่อยู่ในกระบวนการตื่นรู้ มีความไม่มั่นคงทางจิตใจ มีความอ่อนไหวทางอารมณ์ได้ง่าย และเหมือนมีความเครียดสะสมอยู่ในใจตลอดเวลา มีสภาวะอารมณ์ที่แปรปรวน ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวรู้สึกทุกข์ สับสน กังวล เดี๋ยวก็อาจจะรู้สึกดี มีความสุข มีอะไรมากระทบกระเทือนจิตใจนิดๆหน่อยๆก็เหวี่ยงวีน หรือว่าเศร้าเสียใจ หรือว่าร้องไห้ได้ง่ายๆนะคะ ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าก่อนเข้าสู่กระบวนการตื่นรู้ค่ะ ผู้คนเหล่านี้นะคะ มักจะได้ประสบพบเจอกับเหตุการณ์บางอย่าง ที่มีความยากลำบากในชีวิตอย่างหนักหนาสาหัส จนส่งผลกระทบให้สภาวะจิตใจนะคะ ย่ำแย่ แล้วก็รู้สึกสิ้นหวังในชีวิต ซึ่งเหตุการณ์ที่แย่ๆเหล่านั้นนะคะ มันก็คือสิ่งที่มาปลุกนะคะ ปลุกวิญญาณ ที่ได้หลับไหลมานานให้เกิดการตื่นขึ้น ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมา เพื่อพาชีวิตเข้าสู่เส้นทางสายใหม่ ที่เรียกว่าเส้นทางสายจิตวิญญาณนั่นเองค่ะ และในขณะที่ได้เข้ามาสู่เส้นทางสายใหม่นั้นนะคะ ในช่วงแรกๆอะค่ะ มันก็ไม่ใช่ว่าความรู้สึกทุกข์ยาก ความทุกข์ความเศร้า ความเครียดความเสียใจต่างๆที่ยังมีอยู่มันจะหมดไป แต่มันเป็นการเดินเข้าสู่เส้นทางสายใหม่ ด้วยสภาวะจิตใจที่ยังมีความอ่อนไหวและไม่มั่นคง เข้ามาด้วยความรู้สึกที่อาจจะยังงงๆนะคะ ว่าเส้นทางที่ตัวเองกำลังเดินอยู่เนี้ย มันจะดีจริงๆไหม แต่ถ้าจะให้หวนกลับไปใช้ชีวิตในแบบเดิมๆ เชื่อแล้วก็ยึดถือในสิ่งเดิมๆ ที่เคยผ่านมาก็ไม่น่าจะได้ นี่แหละค่ะ ก็เลยเป็นเหตุปัจจัยแรกที่ทำให้ผู้ที่อยู่ในเส้นทางสายเนี้ยค่ะ เป็นผู้ที่ยังมีสภาวะอารมณ์ที่แปรปรวนได้ง่าย หรือว่ามีความอ่อนไหวมากๆ ทางด้านสภาวะอารมณ์นั่นเองค่ะ ค่ะ ส่วนสาเหตุที่2ก็คือ เมื่อเข้าสู่กระบวนการตื่นรู้นะคะ คนผู้นั้นก็จะมีจิตหยั่งรู้หรือว่ามีเซนส์สัมผัสต่างๆ ที่เพิ่มมากขึ้น มีสัญชาตญาณที่เพิ่มมากขึ้น หรือว่ามีเซนส์ความรู้สึกที่แม่นยำมากขึ้นนั่นเองค่ะ อย่างเช่น บางคนนะคะก็จะมีความฝันที่แม่นยำมากค่ะ ฝันถึงเหตุการณ์บางอย่าง เมื่อต่อมาเหตุการณ์นั้นก็เกิดขึ้นจริงๆ หรือว่าบางคนนะคะ อยู่ดีๆก็รู้ว่าคนที่เรากำลังคุยด้วยอะค่ะ เขาคิดอะไรอยู่ แล้วเขากำลังจะพูดอะไรกับเรา ทั้งๆที่เขายังไม่ทันได้พูดอะไรเลย หรือพูดง่ายๆก็คือสามารถเป็นคนที่สามารถอ่านใจคนได้นั่นเองค่ะ และผู้ที่อยู่ในกระบวนการตื่นรู้นะคะ ก็ยังมีความสามารถในการที่จะรับพลังงาน หรือว่าดูดซับเอาพลังงานจากภายนอก เข้ามาสู่ตัวเองได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่ต้องไปอยู่ในที่ที่มีผู้คนจำนวนมาก หรือว่าสถานที่ที่มีผู้คนแออัดนะคะ ก็จะมีความรู้สึกว่า อึดอัด รู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว รู้สึกไม่โอเคค่ะ บางคนก็อาจจะมีอาการเวียนหัว ปวดหัว หรือว่ารู้สึกตึงเครียดขึ้นมาทันทีนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่า เขาได้รับเอาพลังงาน ซึ่งเป็นพลังงานลบเข้ามาจำนวนมากนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากว่าได้อยู่คนเดียวในที่ที่สงบสงบ ได้อยู่นิ่งๆกับตัวเองตามลำพัง หรือว่าได้ไปอยู่ในธรรมชาตินะคะ ก็จะรู้สึกดีขึ้นสดชื่นขึ้นและสบายใจขึ้นค่ะ ซึ่งการที่สามารถรับเอาพลังงานลบจากผู้อื่นเข้าสู่ตัวเองได้ง่ายแบบนี้นะคะ ผลเสียของมันก็คือ มันจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดความเครียดได้ง่าย หรือว่าพอเจอกับเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจนิดๆหน่อยๆ ก็จะเครียดมากผิดปกติค่ะ อย่างเช่นการดูข่าวในทีวีก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นข่าวที่มีการปล้นจี้ฆาตกรรม หรือว่าข่าวสงคราม หรือว่าข่าวภัยพิบัติต่างๆนะคะ ผู้คนที่อยู่ในเส้นทางการตื่นรู้อะค่ะ ก็จะเกิดอาการจิตตกอย่างหนัก เกิดอาการเครียดผิดปกติ ซึ่งถ้าเทียบกับผู้คนทั่วๆไปที่เขาไม่ได้อยู่ในเส้นทางการตื่นรู้ เขาก็อาจจะรับได้ ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรมากมาย เหมือนผู้คนที่กำลังอยู่ในเส้นทางการตื่นรู้ค่ะ
พอพูดมาถึงตรงนี้ เราก็อยากจะยกตัวอย่างเพื่อเป็นการเปรียบเทียบให้ทุกคนได้เข้าใจง่ายๆ
เรากำลังจะนำการเปลี่ยนแปลงของจิตใจไปเปรียบเทียบกับการทำงานของฟองน้ำค่ะ ฟองน้ำทั่วๆไปที่เราใช้ถูตัวอาบน้ำกันนี่แหละค่ะ ฟองน้ำนอกจากจะมีความอ่อนนุ่มและยืดหยุ่นได้ดีแล้ว ฟองน้ำก็ยังมีคุณสมบัติที่เด่นชัดก็คือ การดูดซับน้ำของเหลว รวมถึงเศษฝุ่นละอองเล็กๆได้ดีอีกด้วย แต่เมื่อมันดูดซับสิ่งต่างๆเข้าไปมากขึ้นมากขึ้น พื้นที่ว่างในตัวมันก็จะลดน้อยลงน้อยลงเช่นกัน ซึ่งนั่นหมายความว่าเมื่อมันดูดซับสิ่งต่างๆเข้าไปจนไม่เหลือพื้นที่ว่างในตัวเองแล้ว มันก็จะไม่สามารถดูดซับอะไรเข้าไปได้อีก ซึ่งก็เปรียบได้กับผู้ที่กำลังอยู่ในกระบวนการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ จะมีความอ่อนไหวด้านอารมณ์ได้ง่าย และสามารถรับรู้ถึงความรู้สึกของผู้อื่นได้มากขึ้น จึงสามารถรับเอาพลังงานด้านลบจากผู้อื่นเข้ามาหาตัวเองได้มากขึ้นเช่นกัน และเมื่อมีการรับเอาพลังงานด้านลบจากผู้อื่นเข้ามามากขึ้นมากขึ้น ก็จะเกิดการสะสมของพลังงานด้านลบมากขึ้นเรื่อยๆ จนก่อให้เกิดสภาวะอารมณ์ความเครียดต่างๆได้ง่าย หากไม่มีการปลดปล่อยพลังงานด้านลบออกไปจากความคิดจิตใจ ก็จะส่งผลให้เกิดความเครียดสะสมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้เสียสมดุลในการใช้ชีวิต ความคิด ความจำ และการตัดสินใจต่างๆ ก็จะมีประสิทธิภาพลดน้อยลง จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ที่อยู่ในกระบวนการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ต้องมีการปลดปล่อยพลังงานด้านลบออกจากความคิดจิตใจอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเป็นการขับไล่ความเครียดต่างๆออกไป เพื่อให้เกิดความสมดุลในการใช้ชีวิตในแต่ละวันได้มากขึ้น เพราะการเดินทางบนเส้นทางการตื่นรู้ จิตวิญญาณต้องมีการเลื่อนระดับ และปรับพลังงานความถี่ให้อยู่ในระดับที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ต้องมีการดาวน์โหลดข้อมูลต่างๆเข้ามาในจิตสำนึกอย่างต่อเนื่อง
หากมีสภาวะจิตใจอยู่ในคลื่นพลังงานความถี่ที่ต่ำ ก็คือยังมีความกลัว ความกังวล หรือว่ามีความเครียดสะสมมากๆ ก็จะทำให้เป็นอุปสรรคต่อการรับคลื่นพลังงานที่ดี ไม่สามารถดาวน์โหลดข้อมูลใหม่ๆเข้ามาได้ แทนที่จิตสำนึกการตระหนักรู้จะพัฒนาไปในทิศทางที่สูงขึ้น ก็จะทำให้แย่ลงค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเราจะนำเอาสภาวะจิตใจของผู้ที่อยู่ในกระบวนการตื่นรู้ มาเปรียบเทียบกับการทำงานของฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำที่ได้ดูดซับเอาของเหลวหรือว่าสิ่งต่างๆ เข้ามามากจนไม่เหลือพื้นที่ว่างในตัวของมันเองแล้ว หากไม่มีการบีบไล่ให้ของเหลวที่ดูดซับเข้ามานั้นออกไป ฟองน้ำชิ้นนั้นก็จะไม่สามารถนำกลับมาใช้งานได้อีก จึงต้องมีการบีบไล่ให้ของเหลวต่างๆ ไหลออกไปให้หมด เพื่อที่จะได้นำฟองน้ำชิ้นเดิมนั้นกลับมาใช้งานได้ใหม่อีกครั้งค่ะ ค่ะ สำหรับในอีกแง่มุมหนึ่งที่เราคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ที่เราอยากจะพูดนะคะ ก็คือสภาวะจิตใจของผู้ที่อยู่ในกระบวนการตื่นรู้ค่ะ เนื่องจากว่าเป็นผู้ที่มีสภาพจิตใจที่อ่อนไหวง่าย ฉะนั้นนอกจากจะสามารถดูดซับรับเอาพลังงานลบจากผู้อื่นเข้ามาได้ง่ายแล้วนะคะ ก็มักจะเป็นผู้ที่มีความเห็นอกเห็นใจ มีจิตใจที่ดี มีเมตตา ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้จริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ว่าการที่เรามีความเห็นอกเห็นใจ เมตตาปราณีกับผู้อื่นมากเกินไป ในบางครั้งมันก็อาจจะเป็นเหมือนดาบสองคมนะคะ ที่มีโอกาสจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองได้ คือยังไง พอจะนึกออกกันไหมคะ ก็คิดว่าคนที่กำลังฟังอยู่นะคะ หลายๆคนคงจะพอรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าเรากำลังหมายถึงอะไร ใช่แล้วค่ะ เรากำลังจะบอกว่า การที่คนเราค่ะ เป็นคนที่ใจดี มีเมตตากับผู้อื่นมากเกินไป บางครั้งก็อาจจะโดนหลอกได้ง่ายๆค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้รับข้อมูลอะไรมา ถ้าหากว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องตัดสินใจหรือว่าลงมือทำนะคะ เราไม่ควรด่วนตัดสินใจค่ะ แต่ว่าควรจะ มีสติใช้ความคิดใช้สติคิดพิจารณาให้รอบคอบก่อน เพราะคนที่มีนิสัยขี้โกงอะค่ะ เขาก็มักจะรู้จุดอ่อนของฝ่ายตรงข้ามเสมอค่ะ โดยเฉพาะหากถูกชักชวนให้ไปร่วมลงทุนในโปรเจกต์หรือว่าธุรกิจอะไรบางอย่าง ต้องมีการคิดพิจารณาอย่างรอบคอบด้วยนะคะ และจากประสบการณ์ส่วนตัวของเราเองนะคะ ที่ได้ผ่านการเรียนรู้แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่บนเส้นทางการตื่นรู้มาเป็นเวลาพอสมควร ครูบาอาจารย์หลายๆท่านก็จะบอกเราเสมอค่ะ ว่าทุกคนที่อยู่ในเส้นทางการตื่นรู้นั้น ทุกคนล้วนเป็นผู้ที่มีภารกิจในการช่วยเหลือผู้อื่น ในรูปแบบที่อาจจะแตกต่างกันไปนะคะ แต่ว่าการช่วยเหลือนั้นไม่จำเป็นต้องช่วยเหลือด้วยการให้เงินหรือว่าของมีค่า แต่ว่าการให้ที่มีคุณค่ามากกว่าก็คือ การให้ความรัก ความเมตตา การให้กำลังใจ ให้วิชาความรู้ ให้แนวความคิดที่ดีที่เหมาะสม เพื่อที่เขาเหล่านั้นจะได้สามารถนำเอาไปปรับใช้ เพื่อให้มีชีวิตที่ดีขึ้นและมีความสุขได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือสาระความรู้ดีๆ ที่เราอยากจะนำมาฝากเพื่อนๆทุกคนที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางการตื่นรู้นะคะ และถ้าหากว่าท่านใดมีข้อมูลอะไรดีๆ ที่อยากจะเสนอแนะหรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ก็สามารถพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ และหากว่าท่านใดที่กำลังมีความเครียด หรือว่ามีเรื่องกังวลใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เราขอแนะนำให้ย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้านี้ที่เราทำไว้นะคะ เป็นเรื่องของการปลดปล่อยพลังงานลบเพื่อลดความเครียดค่ะ หรือจะกดเข้าไปที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ กดที่คำว่าเพิ่มเติม แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยค่ะ จะเป็นลิงก์ของคลิปที่ชื่อว่าการปลดปล่อยพลังงานลบเพื่อลดความเครียดค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ สำหรับการเข้ามารับชมรับฟัง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ